ไฮโซหนุ่มขอแก้ข่าวทำนางเอกดังรักร้าว จู่ๆก็งานเข้าสำหรับไฮโซแชมป์จิรัตน์ไฮโซหนุ่มคนดังที่โดนโยงในข่าวซุบซิบว่าเป็นมือที่สาม ทำนางเอกดังรักร้าวโดยในข่าวมีภาพของไฮโซแชมป์และนางเอกสาวพริ้งชุติยาจากช่อง 8 เป็นเหตุให้ไฮโซแชมป์ต้องรีบชี้แจงผ่านอินสตาแกรมระบุว่าผมขอชี้แจงในหน้าถัดไปครับ รบกวนแก้ข่าวให้ผมด้วยครับพร้อมข้อความชี้แจงดังนี้จากข่าวที่เกิดขึ้นผมขอยืนยันว่าผมไม่ใช่มือที่สามผมและน้องพริ้งเราคุยกันจริง ผมไปไหนมาไหนด้วยกันแบบเปิดเผยมาตลอดไม่เคยได้หลบซ่อนใคร ปัจจุบันผมและน้องพริ้งอยู่ในช่วงเวลาศึกษาดูใจกันโดยไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลหลายคนที่ได้โดนโยงประเด็น เข้ามาในข่าวแชมป์จิรัตน์